สวัสดีครับ วันนี้จะนำพามารู้จักกับอาณาจักรโยนกเชียงแสนหรือแคว้นโยนก เป็นรัฐของชาวไทยวนที่ตั้งอยู่แถบลุ่มน้ำโขงตอนกลาง อันเป็นที่ราบลุ่มของแม่น้ำกก เป็นที่ตั้งแหล่งชุมชนที่มีมาอย่างช้านาน ซึ่งเป็นอาณาจักรแรกของชนชาติไทย ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อาณาจักรโยนกก็ล่มสลายลงเมื่อเกิดการแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ จึงอพยพย้ายเมืองหลวงมาเป็นเวียงปรึกษาแทน ซึ่งมีเรื่องราวปรากฏอยู่ในตำนานสิงหนติกุมาร ตามตำนานสิงหนติกุมาร กล่าวว่าเจ้าสิงหนติราชกุมารโอรสของพระเจ้าเทวการ แห่งนครไทยเทศหรือเมืองราชคฤห์ได้ทำการอพยพผู้คนออกจากนครไทยเทศ เดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จนมาถึงชัยภูมิที่เคยเป็นแคว้นสุวรรณโคมคำในอดีต ไม่ไกลแม่น้ำโขงมากนัก ซึ่งตอนนั้นมีชาวลัวะอาศัยอยู่ตามป่าเขาในบริเวณดอยดินแดนหรือดอยตุง มีหัวหน้าชื่อปู่เจ้าลาวกุย เจ้าสิงหนติได้พบกับพญานาคชื่อพันธุนาคราช ซึ่งจำแลงกายเป็นพราหมณ์มาพูดคุยและแนะนำให้สร้างเมืองในที่บริเวณนั้นแล้วกลับเป็นพญานาคช่วยขุดคูเมืองให้ เจ้าสิงหนติจึงตั้งเมืองบริเวณนั้นและนำชื่อตนประสมกับชื่อพญานาคเป็นชื่อเมืองว่าเมืองนาคพันสิงหนตินคร จากนั้นเจ้าสิงหนติได้แผ่อำนาจปราบปรามเมืองอุโมงคเสลานคร ซึ่งเป็นเมืองของพวกขอมและมีอำนาจเหนือกลุ่มชนพื้นถิ่นดั้งเดิมในแถบนั้นทั้งหมด ในสมัยพญาพันธนติกษัตริย์องค์ที่สองได้เปลี่ยนชื่อเมืองมาเป็นเมืองโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสน โดยเอาเหตุนิมิตเมื่อช้างมงคลของพระยาสิงหนติ เห็นพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ก็เกิดการตกใจร้องเสียงดังแส่นสะเคียน ช้างแส่นหรือช้างสั่นนะครับ ในสมัยพระยาชุตตราชกษัตริย์องค์ที่สามได้มีการสร้างพระธาตุดอยตุง พระธาตุดอยกู่แก้ว พระธาตุในถ้ำปุ่ม ถ้ำเปลวปล่องฟ้า เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเริ่มมีพระพุทธศาสนาเข้ามาแล้ว สมัยพระยามังราย กษัตริย์องค์ที่สี่พระองค์ชัยนารายณ์โอรสองค์สุดท้องของพระองค์ได้ไปตั้งเมืองใหม่ชื่อเวียงชัยนารายณ์เมืองมูล เมืองโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนมีกษัตริย์ปกครองต่อๆกันมา จนสมัยพระองค์พังคราช กษัตริย์องค์ที่ สี่สิบสอง เสียเมืองให้กับพระยาขอม เมืองอุโมงคเสรานครและถูกเนรเทศไปเป็นแก่บ้านเวียงสี่ทวง ส่งส่วยให้พระยาขอม เป็นทองคำปีละสี่ทวงหมากพิณน้อย